สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะได้จะพาไป ปั่นจักรยานรอบเที่ยวลอนดอนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่สถานีรถไฟค่ะกำลังรอรถไฟอยู่นะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ลอนดอนค่ะ
Speak to staff or text.
สวัสดีค่ะตอนนี้ตาต้าก็มาถึงเอ่อลอนดอนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเราพากันไปเที่ยวกันค่ะ บรรยากาศลอนดอน นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟลิเวอร์พูลสตรีทลอนดอนนะคะ นี่ก็จะเป็นตึกเกอร์กินนะคะ เป็นตึกที่สูงแล้วก็สวยมากของจริง นี่ก็จะเป็น Tower of London นะคะ สวยมากยิ่งใหญ่อลังการ ชมดูบรรยากาศนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะตรงนี้นะคะ เป็นสะพานลอนดอนที่ ใหญ่แล้วก็สวยมาก ไปเลยไปเลย นี่ก็จะเป็นเอ่อ London Eye นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่นะคะเขาเรียกว่า London Eye คือเป็นชิงช้าที่ใหญ่มากนะคะ ขึ้นไปก็จะเห็นทั้งหมดทั่วลอนดอนเลยนะ อากาศดีมากค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ <laughs> เราต้องไปหลบซ่อนมาอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ต่อไปนะคะ นี่จะเป็นเวสต์มินสเตอร์แอบบีนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ถัดไปจากตรงนั้นนะคะ เห็นตรงนั้นไหมเอ่ยเออตรงนั้นจะเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนนะคะหอนาฬิกาบิ๊กเบนแต่ว่าเขาสร้างอยู่ค่ะ ก็จะเป็นลอนดอนไอเห็นอยู่ไกลๆก็จะเป็นรอบๆเมืองนะคะ มาดูเวสต์มินสเตอร์แอบบีกัน สวยมาก แดดนะคะมันจะย้อนแสงหน่อยนะคะผู้ชม เอ่อตอนนี้ตอนแรกกำลังปั่นจักรยานมาตรงที่ Buckingham Palace นะคะหรือราชวัง Buckingham นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ย้อนแสงหน่อยนะเพราะว่าแดดแรงมาก นี่นะคะตอนแรกก็มาถึง พระราชวังบักกิงแฮมแล้วนะคะ ตอนแรกใช้กล้องหน้านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าใช้กล้องหลังแล้วทีนี้มัน ย้อนแสง ข้างๆพระราชวังบักกิงแฮม ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ คนก็จะมาปั่นจักรยานกัน มาปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ ตอนแรกอากาศดีอยู่ดีมาก ฝนตกหยุดๆให้หายมามาหายหาย กระปิดกระปอย ปั่นจักรยานนะจ๊ะ นี่จะได้อยู่สวนสาธารณะ ข้างพระราชวังบักกิงแฮม เดี๋ยวสิพาไป แอวเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวม่องอื่นนะจ๊ะ ปั่นจักรยานอยู่นะจ๊ะ ออกกำลังกายอ้อ อันแข้งบางใหญ่แล้วค่ะ กล้ามขานะคะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นบ้านของเจ้าชายวิลเลียมนะคะ สวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนอนุสาวรีย์นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งนะคะ เป็นห้างแฮร์ริสค่ะ เอานะคะสำหรับวันนี้นะคะ Tata ก็ได้พาเที่ยวกันพอหอมปากหอมคอเนาะ ตอนนี้ก็จะถึงเวลา Tata จะดินเนอร์แล้วนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Cheers.